เหมือนเดิมเนี่ย ผมผมรู้ว่าแต่ละแต่ละพระอาจารย์ต่างกัน
พระ
ของพระอาจารย์เนี่ยต่างกัน
ถ้าถ้า เอาโยม ถ้าถ้าถ้าโยมถ้าโยมไม่ได้บวชเนี่ยฉันจะมาจำไว้ก่อนเลยฉันจะเอาผ้าไตรบาตรจีวรไปไปมาจำโยมไว้ก่อนเลย
โอ้โหพระอาจารย์เนี่ยมีส่วนมากเลยเพราะ คุณธรรมของพระเนี่ยต่างกันทุกองค์เลยมีวิถีจิตที่ ล้ำเลิศอะประเสริฐอะนะฮะแล้วก็มา แบบอายตนะนิพพานวิถีจิตต่างกัน ไม่ใช่วิถีจิตจะเหมือนกันนะครับถ้าเหมือนกันอายตนะนิพพานก็เกิดปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเลยนะ <laughs> แต่นี่มันต่างกันเราก็เลยต้องสึกหรอเร็วๆ
จะเอา จะเอาช่วงไหนจะเอาช่วงไหนเดี๋ยวจะเอาบาตรตาลปัตรผ้าไตรจีวรเอาไปประจำก่อนเลยมาจำโยมไว้ก่อน
โอ้ยตอนนี้มันตอนนี้มันหัวใจมันไปหมดแล้วมันอ่อนลงไปเลยมันย้วยเลยอ่ะ
ก็มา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 ปฏิญาณตนสัพพะทุกขะนิสรณะนิพพานะ สัจฉิกรณทายะนะเอตังกาสาวังกเหตวานะ แปลว่าข้าพเจ้าจะทำถึงสิ้นทุกข์แล้วนะนิพพานังนะเออนะพูดถึงนะ
ก็คบหาพระนี่แหละถึงได้รู้ว่ามันต่างกัน
โยม
พระพระอาจารย์คะ
ถ้าถือไปคบ เชิญเชิญ
คือหนูขอโทษค่ะ พระอาจารย์ใช่คนที่เออใช่พระที่บวชวัดธรรมกายไหมคะ <laughs> เออพระพทมวุฒิตุลนะคะใช่ไหมคะ
อ๋อไม่ใช่ฉันเพิ่งบวชห้าธันวานี่ได้นาคไปบวช เก้าสิบกว่ารูปเป็นเจ้าภาพ
อ๋อค่ะ
เก้าสิบกว่าองค์
แสดง อ๋อเพราะเพราะว่าหนูแบบเคยแบบว่าเคยเจอพระรูปหนึ่งแบบว่าเป็นคือหนูก็นับถือแกเหมือนพ่อเลยนะคะแบบแต่ เออ หนูจะถามเกี่ยวกับการนั่งสมาธิ แกบ่อยมากแล้วก็แกเป็นพระของวัดธรรมกายค่ะอ๋อแล้วพอดีไลน์หนูหายอะค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ
แล้วจะเอาจะเอาช่วงไหนดีเธอจะเอามัดบาตรปัดไตรจีวรไปมัดจำโยมนำที่ไหนดีจะบวชอะ เอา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 ไปประจำก่อนเลย
สาธุสาธุโอ้ปิติปิติ คือ มันเป็นสาธยายอายตนะนิพพานแล้วไม่ทำไมมันเห็นนู่นเห็นนี่พระทั้งนั้นเลยที่มาบอก เออ เมื่อเช้าเมื่อวานเนี่ยเมื่อวานตอนเช้าอ่ะพระชื่อยาคูสิงห์ท่านก็บวชสามนะสึกสามนะ พอสึกไปครั้งที่สองก็บวชเลยนะเพราะว่าเห็นลูกไม่สนใจพ่อเลยไงอยู่ไม่ได้อยู่บ้านไม่ได้ทิ้งใหม่ทิ้งลูกทิ้งเมียใหม่ บวชอีกตั้งแต่ห้าเก้า แล้วท่านก็ บอกว่าเสียงผมอ่ะเป็นอภิธรรมแข็ง <laughs> สายแข็ง เท่านั้นเลยโอ้โหปิติจนเอ๊ะทำไมรู้เราอย่างนี้ขนาดนี้เนี่ย แล้วแถมยังพูดถึงไอ้ลุงหมานเนี่ยโอ้โห งงเลย เออ เพราะอภิธรรมมันต้องสู้กันนะนะ มันต้องคอย สู้กันโอ้ทรมานจังเลย แล้วก็มาทบทวนดูโอ้ยเราจะหลุดพ้นแล้ว <laughs> เสียงพระเนี่ยไม่เหมือนกันเลย ทำให้เราเข้าใจตัวเอง แล้วแล้ววันนั้นนะวันเดียวกันน่ะโดนโอ้โหเพื่อนอภิธรรมด่านะ ไม่มีดีเลยทำให้เราลึกซึ้งใหญ่เลยโอ้โหพระไป เพื่อนอภิธรรมนี่มันไม่ใช่พระมันเป็นโยมมันก็ยัง ขนาดนี้เลยนะเนี่ยโอ้โหเล่นเราซะหนักเลยเราก็แก่แล้วเราก็ไม่ได้ไปสู้อะไรซะหน่อย ทรมานทรมาน
ต้องขอบคุณเขาต้องขอบคุณเขา ที่ทำให้ทรมานขอบคุณเขา
เออ ใช่ เราแปดเก้าปีกว่าจะเรียนจบเขาครึ่งปีเขาก็เครียดสิเขากำลังเครียดหนักเลย อายุก็น้อยกว่าเราเราก็ไอ้หกสิบหกแล้วพวกนั้นยังสี่ห้าสี่สิบนั่นนี่ สี่สิบทั้งนั้นเลย เราก็ฟังน้ำเสียงเอาแล้วเดี๋ยวนี้น้ำเสียงเย็นก็อายตนะนิพพานแล้ว เขาเป็นท่านเป็นพระนี่ท่านท่านจะไปเอาอะไรกับเราท่านไม่เอาอะไรกับเราอยู่แล้ว
เนี่ยมันมีมันมีตลปัดทำด้วยใบลานโบราณเนี่ย
แบก แบกขี้หมูมาก็ไม่วางไงที่หลวงพ่อบอกอะมัน วิถีจิตมันไม่เหมือนกันนะไหวพริบคนน่ะ อายตนะนิพพานมันต่างกันโดยวิถีจิต สอนยังไงก็ เออ แบกขี้หมูมาก็วางลงแล้วเสียดายแบกมานานแล้ว อืม <laughs> แค่นี้อนิพพานมันความหมายลึกมากเลย นิสรณะ นิสรณะนิพพานนี่ก็ถือว่าต้องสั่งสมมันนะคอยสลัดออกไปเรื่อย วันใดเออเห็นไอ้กองขี้หมูขี้หมาขี้แบกมาเนี่ย ตายแล้วไม่น่าแล้วมันต้องสลัดออก <laughs> มีหน้าเลยอยู่อยู่รูปเดียวเฝ้าวัดร้อยห้าสิบไร่ดีกว่า
คือ คือ หาโยมคือหัวใจของพระนิพพานนั่นคือจิเจรุนิ จิเจรุนิ
<laughs>
จิตเจตสิกรูปนิพพานนะมันอยู่เกิดคู่พร้อมกันนะจิตกับเจตสิกเนี่ย
เออ
เอ่อตัวที่ที่ฆ่าจิตก็คือตัวเจเจตสิก
เออ
ตัวเจตสิกคือการปรุงแต่ง หรือว่าตัวสังขารนะที่โยมพูดนะถูกต้องแล้วที่โยมพูดนะแต่ว่าตัวที่ฆ่าจิตก็คือตัวสังขาร คือการปรุงแต่งปรุงปรุงปรุงแล้วก็ไปยึดติด ปรุงปรุงแล้วก็ไปยึดติดนะนะ มันตัวมเหสีนางตัณหานาง อวิชชาเนี่ยมันมันเป็นตัวเจตสิกก็เรียกว่ามันตัวสังขาร ตัวปรุงแต่ง
<laughs>
อันนี้พูดถึงนะถ้าถ้าถ้าโยมน้ำข้ามตัวสองสองสองตัวได้เนี่ยรับรองได้เลยเนี่ยตัวตัวนางสังขารเนี่ยเนี่ย ไอ้นี่พูดถึงนะมันปรุงแต่งเราเรื่อยอะนะมันปรุงปรุงเสร็จแล้วก็แต่งมันทั้งปรุงปรุงแล้วก็ตั้งแต่งอะนะ มันจินตนาการไปเรื่อยอะนะ
ใช่ใช่
มันทำให้เราเสพอารมณ์มันมันทำให้จิตมันเสพอารมณ์เสพอารมณ์คือการปรุงแต่งนะคือตัวเนี้ย
ถูกต้อง อืม
มันมันสำคัญมากนะอันนี้พูดถึง
สาธุสาธุ อืม คนคนรู้จักเข้าหาครูบาอาจารย์เนี่ยมันก็ได้ฟังอะนะ คนที่ไม่หาเนี่ยมันก็จะไป <laughs> ฟังใครก็ไม่รู้
แต่ฉันบรรยายแค่เนี้ย เอ่อเจ้าหน้าจังหวัดเอ่อกองการวิปัสสนาผอระดับโลกอ่ะเขาให้ฉันแต่งแต่งหนังสือให้แกเล่มนึงไงตัวนี้แต่งให้เสร็จเรียบร้อยแล้วส่งให้แกแล้วแกให้
อืม
เอ บวกเลย บอกว่าเนี่ยหัวใจของพระอภิธรรมมันมีอยู่แค่เนี้ยท่านเจ้าคุณ
อืม
เรียนธรรมเก้าประโยคพระธรรมวชิระอะไรเนี่ยแกขึ้นเป็นจันธรรมรองสมเด็จ แกเป็นผอวิปัสสนาทั่วโลกอะนะ
อืม
วิปัสสนาจารย์ทั่วโลกอะ ไอ้นี่แกแกก็มาสอนนะมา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 สอนกันมาสอนเสร็จแล้วก็จะให้นิสิตเนี่ย
อืม
present พรี present ที่ที่แกสอนนั้นได้ได้อะไรมั่ง แล้วก็บอกเราก็เอาเราก็เอาหัวใจของพระอภิธรรมเนี่ยเอาไป
อืม
present จิเจลุนิเนี่ยจิตเจตสิกรูปนิพพานเอาไป present แกฟังนิดแกฟังนิดเดียวเองอะแกบอกโอ้โห ไม่มีใครว่าอย่างนี้เลยบอกเอ้าตัวที่ขวางกั้นพระนิพพานคือรูปและอรูป นะรูปและอรูป รูปภพกามภพอรูปภพเนี่ยตัวกั้นนิพพาน มองเห็นก็คือลาภยศสุขสรรเสริญเนี่ยมันตัวกั้นนิพพานแก้วแหวนเงินทองเนี่ยไปยึดติดมันก็ตัวกั้นนิพพาน มันไปไม่ได้แต่ไปยึดติดแก้วแหวนเงินทองยึดติดกับลาภยศสรรเสริญเนี่ยมันไปไม่ได้ในนี้พูดถึงอะไรไปยึดติดตำแหน่งก็ไปไม่ได้เป็นตัวกั้นพระนิพพานเป็นไงแม่โยมน้ำอธิบายเงี้ยชัดเจนมาก
โอ้โหมันอวิชชาเป็นปัจจัยไง เออรูปอรูปอยู่กันหมดเลย
นี่อันนี้อย่างหยาบนะ ถ้าถ้าอย่างละเอียดก็คืออีกอีกอีกชั้นหนึ่งของฤาษี อันนี้อันนี้ของมนุษย์เราเนี่ยมนุษย์เราอะรูปก็คือบ้านรถเนี่ยรูปเนี่ยในพูดถึงนะในบ้านรถเนี่ยคือรูป อารูปก็คือลาภยศสุขสรรเสริญนินทามันเป็นอารูปมันมีไม่มีตัวตนแต่มัน มันสามารถเจ็บปวดหัวใจได้จี๊บเนี่ยนะ อารูปเนี่ยมัน
อืม
เอาไม่ได้พูดถึงนะมีอยู่คนมามามาชี้หน้าด่าเราเนี่ยด่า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 มึงด่าใครก็ด่ามึงกันแล้วไปถ้าด่ามึงถ้าด่ากูเป็นเรื่องวะฮะ
โยม
สรุปแล้วนี่จะมาจำว่าเนี่ยจะให้มาจำหรือเปล่าเนี่ยบาตรตลปัตรไตรจีวรเนี่ยจะให้จะให้มาจำหรือเปล่า
โอ้อาจารย์ มันมาเนี่ยขนาดนี้แล้วดูพูดอะไรตอนนี้ผ่านมาเป็นเดือนแล้วเนี่ย โอ้
โอ้จะจะให้มาจำหรือเปล่าเนี่ย บาตรตลปัตรไตรจีวรเนี่ยจะจะจะไปมาจำเนี่ยให้ให้ให้มาจำหรือเปล่า
แกแดงก็ยังฟังอยู่เนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวอาจารย์เดี๋ยวเดี๋ยว เคลียร์เรื่องเคลียร์เมีย แต่แม่ก็เอาแน่แม่ให้บวชเนี่ย
โซ่ตรวน
ที่พูดถึง
โซ่ตรวนแห่งสมบัติ คล้องขาอยู่จะไปได้ยังไง
โอ้ยไม่มีหรอกอะไรจะมามัด ขอให้เจอพระพุทธเจ้าอย่างเดียว พระอาจารย์เนี่ยสามสี่สิบพรรษากันตรงนั้น อะไรจ๊ะ พูดพูดเรื่องนิพพาน
ก็บวชเดี๋ยวก็บวชเดี๋ยวโต
เอาพระบวชเราเป็นลูกศิษย์